สวัสดีพี่น้องสวัสดี <coughs> ภาพบรรยากาศสบายดีสบายดี ซีฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้อง ภาพบรรยากาศฝนกำลังสิตก แดดมาหลายมื้อเนาะ นี่คืออยู่ทงไห่ทงนาอยู่ที่นาโลเขียน ทางพี่เลยพี่น้องทางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้อง ภาพบรรยากาศดีดีพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตามทงไห่ทงนา บ่าวเคมาหลอกขายขนมขนมหรือว่า คงอยู่คงกินเนาะพี่น้องเนาะตามชนบท บ่าวเคก็มาไกลอยู่ อันนี้คือลูกค้า บ่าวเคเนาะ ขนมไก่สิเมดเลยสิเลาะเมื่ออะไรพี่น้อง ตอนนี้กับเวลา ประมาณสิเข้าสิบโมงแล้วพี่น้องเนาะ ถุงใหญ่ห้าพัน แซ่บได้น่ะของเจติม เจติมยิ้มหวานข้าวปุ้น เพิ่นเฮ็ดแซ่บน้ำข้าวปุ้น บรรยากาศดีหลาย เพิ่นมาลกกาแล้วพี่น้อง
จักแล้วจะไปซื้อให้มัน
ลกกาดำนา อันนี้คือไทยหุดเลยพี่น้อง เห็นบ่ ลกกา บางคนก็ใส่นาหวานบางคนก็ดำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าวโอเคเด้อ ภาพบรรยากาศดีหลายพี่น้อง ทางชนบท อันนั้นก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์บ่โอเคเนาะ เอาให้หมดเด้อ ที่ได้เมื่อเลย ขนมอ่ะเมาให้หมดเลย
ให้ก็ให้ไปแล้ว
<laughs>
ยากได้ มือใหม่จะมา
นี่งัวควายพี่น้อง ผูกไว้ตามเดินเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเห็ดนาแซงแล้วก็เห็ดนาปีเห็ดนานาปังเนาะสองฤดูพี่น้อง โอเคโอเคเพิ่นได้มาคลิปนี้อย่าลืมฝากติดตามช่องน้องไซลาบ่าวโอเคเนี่ยเด้อ บายสำบายดีเจอกันคลิปหน้าสบายดีสุขสุขคน ลาด้วยภาพบรรยากาศ ขนมใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
ซื้อลาย
สบายดี